ร้านเพชรทองโกลวบาเล่ จำหน่ายเครื่องประดับเพชรแท้ พลอยแท้ สินค้ามือสอง หลุดจำนำ งานเก่า งานโบราณ พร้อมใบเซอร์ ใบรับประกันทางร้าน มีบริการส่งด่วน Ems และลงทะเบียนรับประกันถึงมือท่านอย่างปลอดภัยหายห่วง พิกัดร้านแม่กลองสมุทรสงคราม นัดรับได้ที่ Globalecaffe กทมรับได้ที่เจเจมอลล์จตุจักร
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับตอนเพชรทองโกเบเล่นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 117 ของเราแล้วนะคะเพื่อนๆพี่ๆสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะจากช่องที่อยู่ข้างล่างนี้เลย หรือ add ไลน์เพิ่มเพื่อนที่ QR code นี้นะคะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ 0627892151 พร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ
รายการที่ 1 เข็มกลัดผีเสื้อทองคำ 75% เพชร 48 เม็ด รวม 0.46 กะรัต น้ำหนัก 2.91 กรัม ขนาดหน้ากว้าง 1.9 x 1.9 cm ราคา 13,000 บาท เข็มกลัดผีเสื้อทองคำ 75% สุดหรูคู่ควรกับคุณ เติมเต็มความหรูหราและเสน่ห์อันอ่อนโยนด้วยเข็มกลัดผีเสื้อทองคำ 75% ที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน พร้อมประดับด้วยเพชรน้ำงามถึง 48 เม็ด รวม 0.46 กะรัต ให้ประกายแวววาวทุกมุมมอง รายละเอียดสินค้าผลิตจากวัสดุทองคำ 75% ประดับเพชรจำนวน 48 เม็ด น้ำหนักรวม 0.46 กะรัต น้ำหนักเข็มกลัดรวมทั้งสิ้น 2.91 กรัม และขนาดความกว้าง 1.9 x 1.9 cm ความโดดเด่นของเข็มกลัดนี้ไม่ใช่เพียงความงาม แต่ยังสื่อถึงความมีเอกลักษณ์และรสนิยมที่เหนือระดับให้คุณมั่นใจในทุกครั้งที่หยิบขึ้นมาใช้ ไม่ว่าจะติดที่เสื้อผ้าพันคอหรือกระเป๋า ก็เพิ่มความสง่างามได้อย่างลงตัว อย่าพลาดโอกาสเป็นเจ้าของเครื่องประดับสุดพิเศษนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้ที่ LINE @GoGoBale หรือช่องทางทาง Facebook ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ รายการที่ 2 เข็มกลัดทองคำ 75% ไพลินซีลอนเพชร 43 เม็ด รวม 0.67 กะรัต น้ำหนัก 2.93 กรัม ขนาดหน้ากว้าง 2.8 คูณ 1.5 เซนติเมตร ราคา 17,900 บาท เข็มกลัดทองคำ 75% รูปดอกไม้ประดับไพลินซีลอนและเพชรสุดหรูเสน่ห์แห่งความเลอค่า ดึงดูดทุกสายตาด้วยเข็มกลัดทองคำ 75% ที่ออกแบบอย่างประณีตเป็นรูปดอกไม้พร้อมประดับด้วยไพลินซีลอนเม็ดงาม สะกดทุกมุมมองด้วยประกายสีน้ำเงินลึกล้ำ เสริมด้วยเพชรน้ำงาม 43 เม็ด รวม 0.67 กะรัต เพิ่มความหรูหราและสง่างาม รายละเอียดสินค้าเป็นตัวเรือนวัสดุทองคำ 75% อัญมณีหลักไพลินซีลอนเกรดพรีเมียมไม่มีตำหนิในเนื้อพลอย ประดับเพชร 43 เม็ด น้ำหนักรวม 0.67 กะรัต น้ำหนักรวมทั้งสิ้น 2.93 กรัม และมาในขนาดหน้ากว้าง 2.8 คูณ 1.5 เซนติเมตร เข็มกลัดชิ้นนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเติมเต็มลุคด้วยเครื่องประดับที่บ่งบอกถึงความมีรสนิยม ไม่ว่าจะใช้ในโอกาสพิเศษหรือติดประจำวันก็ดูดีไร้ที่ติ สื่อถึงความมั่นใจและความมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น สนใจสอบถามเพิ่มเติมหรือจับจองเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ได้ที่ LINE @GoGoBale หรือช่องทางทาง Facebook ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ